ครับแค่คุณรู้ว่าคุณเข้าคณะไหนแล้วคุณก็เรียนแค่ วิชาที่ต้องใช้สอบแค่นั้นเอง
อ่า
อย่างเช่นวิศวะพี่ใช้4วิชาตอนนั้นพี่ใช้คณิตฟิสิกส์คณิตกับฟิสิกส์เนี่ยใช้เยอะสุดแล้วคะแนน เขาเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์ที่
เปอร์เซ็นต์เยอะ
ใช้คะแนนเยอะสุดแล้วพี่ก็จะเน้น2วิชานี้เลย รองลงมาจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เคมีน้อยสุดพี่ก็จะเอาแบบให้จำได้
ครับผม
ไม่แบบไม่ติดศูนย์รมสส่วนวิชาไหนที่ไม่อยู่ใน4วิชาเนี้ย พี่ไม่สนใจเลย เอาแค่ไม่ติดศูนย์ด้วยพอเอาแค่แบบเกรดหนึ่งอะจำได้ตอนนั้นประมาณเกรดหนึ่งเกรดสองเอาเท่าที่เราไหวที่สุดแบบมันไม่ลำบากตัวเองเกินไปแค่นั้นเองถ้าน้องอยู่ม.6
แล้วเรา
แล้วน้องรู้สึกว่ามั่นใจกับสิ่งที่น้องอยากจะเรียนลุยไปเลยครับแค่วิชาที่ตัวเองต้องใช้จริงๆเพราะว่ามันจะไม่เหนื่อยตัวเองพี่เชื่อว่าน้องทุกคนน่ะ มันมีเวลาเท่ากันแหละใน1วันน่ะ24 ชั่วโมงแต่อยู่ที่ว่า ใครอ่ะจะจัดการหรือบริหารหรือเลือกเวลาที่เรามีอยู่ใช้กับอะไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดแค่นั้นเอง ถ้าวันหนึ่ง น้องมี24 ชั่วโมง น้องต้องอ่านหนังสือ12วิชามันก็จะตกวิชาละ2ชั่วโมงแค่นั้นเองแต่ใน12วิชาน้องไม่ได้เอาไปใช้หมดไม่ได้เอาไปสอบหมดสุดท้ายแล้วน้องก็จะมีเวลาอ่านแค่วิชาหลักแค่2ชั่วโมงมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าใน1วัน
อืม ใช่
พี่มี4วิชาที่ต้องใช้จริงๆพี่มีเวลา
อ่า
เนี่ย วิชาละ6ชั่วโมง พี่ก็มีเวลาแบบเป็นนั่งจุ่มกับ วิชาเดียว6ชั่วโมงพี่ก็จะมี อะไรที่นำหน้าคนอื่นหรือว่าวิชาหรือว่าความรู้ความจำที่นำหน้าคนอื่นเป็นหลายก้าวมากเวลาแค่นี้แบบมันแตกต่างกันนะพี่บอกเลยใช้เวลาให้คุ้มค่าแค่นั้นเองครับ
อ่าโอเคนะครับอ่ะนี่ก็เป็นคำถามจากที่พวกพี่เตรียมมานะครับ มี น้องๆคนไหนอยากคุยกับพี่พร้อมไหมฮะ
มีน้องๆคนไหนอยากถามพี่พร้อมไหมคะ
พี่บอกเลยนะ ถ้ามีอะไรอยากถามคุณยกมือขึ้นมาเลย
เออ
คุณถามได้เลยเพราะว่า พวกคุณมีโอกาสถามผมได้มากที่สุดแล้ว
ใช่
เพราะบางที่อ่ะแบบ1,300 1,400ยกมือกันแทบตายก็ไม่ได้ถาม
ใช่อ่ะ น้องๆคนไหนมีใครอยากถามพี่พร้อมไหมครับ
อ่ะมีใครอยากถามไหม
พูดคุยก็ได้ครับพูดคุยกันพร้อม
พูดคุยกันได้เลยเหมือนเพื่อนนั่งเรียนในห้องเลยยกมือขึ้นได้ไม่ต้องอายคนอื่น
อ่า
วันนี้ Exclusive มากนะคะ
นานๆทีได้เจอนะครับพี่พร้อมนะฮะ
จริงพี่บอกเลย
เออ
พี่ อยากถามอะไรเรื่องการใช้ชีวิตหรือพี่หนูมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนหนูเคลียร์กันไม่ได้สักทีปัญหาชีวิตปัญหาทุกอย่างพี่สามารถ ปรึกษาได้หมดครับ
มีไหมฮะขอไมค์หน่อยครับขอไมค์หน่อยครับมีไหมฮะ
ไม่ต้องอายเชื่อพี่ไม่ต้องอายในนี้ไม่มีคนโง่พี่บอกเลยมีแต่คนที่ไม่รู้ไม่รู้เท่ากับไม่ผิด
อ่ะเดี๋ยวเดินไปก็ได้ครับผมอ่ะ
เอาน้องเสื้อดำก่อนผมเห็นน้องเสื้อดำ
คนไหนคนไหนคนไหนคนนี้เหรอ
ด้านขวาใช่ใช่ใช่ไม่รู้น้องหรือพี่ผม
คนนี้เหรอ พร้อมตรงนี้ใช่ไหม
ได้
โอเคครับ
อ๋อไม่ใช่โทษที เป็นเสียงภาคนิดนึง ใครทำอะไร
อยากถามพี่พร้อมว่าเคยหมดไฟกับการทำงานบ้างไหมคะหรือว่าการเรียนนะคะคือแบบ
ไม่เอามุกนี้นะไม่เอามุกเดิมนะ
บางครั้งอะค่ะมันบางครั้งมันเหนื่อยมากๆแบบหมดไฟแล้วพี่หาแรงบันดาลใจจากไหนคะ
อย่าเอามุกนี้อย่าเอามุกเดิมขอร้อง ขอร้อง บอกอย่านะ
ผม พี่สองคนนี้บินตามผมบ่อยสุดใช่ไหมไปทุกที่ใช่ไหม
เปลี่ยน
คำถามเนี้ยทุกที่เลย นะ อันดับแรกต้องถามตัวเองก่อนว่า หมดไฟหรือขี้เกียจ
เกลียดค่ะ
ไอ้คนส่วนมากอ่ะ พูดคำพูดแบบดีมากเลยโอ้โหพี่หนูหมดไฟค่ะปากูจริงๆแล้วมันขี้เกียจเฉยๆต้องลองถามตัวเองก่อนว่าขี้เกียจหรือว่าแค่หมดไฟ นะครับ ถ้าหมดว่าหมดไฟถ้าพี่หมดไฟจริงๆนะถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราตันเราแบบตันแปดด้านไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรเลยพี่จะหยุดทุกสิ่งที่พี่ทำอยู่ครับแค่นั้นเองแล้วพี่ก็ไปเที่ยวไปแบบหาแรงบันดาลใจไปเจออะไรใหม่ๆที่ ทำให้ไม่ได้เจอสิ่งที่เราเจออยู่อย่างเช่นว่า น้องอาจจะทำ เกี่ยวกับเพลงสมมติยกตัวอย่างง่ายๆนะ น้องทำเกี่ยวกับเพลงอยู่อะไรก็ช่างที่น้องทำอยู่แล้วน้องรู้สึกว่าโหพี่หนูทำเพลงแล้วหนูหมดไฟมากเลย ทำยังไง พี่ก็จะหยุดการทำเพลงทุกอย่างเลยแล้วพี่ก็จะโทรหาเพื่อนลากเพื่อนไปหรือว่าชวนเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยที่ พี่พอพี่ไปเที่ยวใช่ไหมครับพี่จะไม่เอาคำว่าเพลงมาอยู่ในหัวเลยหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเพลงก็ช่างพี่จะไม่เอามาคิดเลย พอน้องไม่คิดแล้วน้องไปหาแรงบันดาลใจหรือว่าน้องไปเจอสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ คนทั่วไปคนส่วนมากอ่ะจะ ไม่รู้ว่าการที่เราไปเจอสิ่งใหม่ๆมันทำให้จิตใจเราดีขึ้นมากเหมือนกับน้อง นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันอ่ะวันหนึ่งน้องลองปิดโทรศัพท์แล้วลองใช้ชีวิตแบบไม่มีโทรศัพท์ดู น้องจะเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นจากที่เราไม่เคยเห็นจากที่แบบบางทีเราเดินไปแล้วอาจจะเห็นหมายืนฉี่ข้างถนนแล้วเรารู้สึกว่าขำกับมัน มันอาจจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ต้อง เอามาจากโทรศัพท์อะ ถูกไหม เราแค่มองข้ามมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองออกไปหา ที่เที่ยวใหม่ๆเอาไปเจอโลกใหม่ๆทำอะไรให้มันกว้างขึ้นเจอโลกให้กว้างขึ้นน้องก็จะมี passion ในการทำงานมากขึ้นครับแค่นั้นเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มีใครมีคำถามอีกไหมคะ
มีคำถามอีกไหมคะ
ยกมือ
เอา
ยกมือได้เลยค่ะ
น้อง
คนไหนพร้อมคนไหน
นี่ครับนี่
คนนั้นเลยค่ะพี่นิว
เฮ้ยพี่พูดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่แหละ
คนไหนคนไหน
เออแก๊งนั่นแหละโยนให้สักหนึ่งคน
อ่ะ
แต่งงานกันไหม
อันนี้คำถามหรือบังคับ อันนี้คือคำถามหรือบังคับ ก็ถ้าจะแต่งงานกับพี่ก็กดบัตรคิวแล้วไปต่อก้น อยู่ที่3,000 ล้าน
ใครคิวแรกอะเราปะ
อะไรนะครับ อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
น้องคือแบงค์คิวแรกหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
เรานี่แหละคิวแรก
พอมาถึงพูดถึงมาร์คศิวัตรใช่ไหมเขาเป็นคนชลบุรีใช่ไหม ใช่ไหมเขาคนชลบุรีใช่ไหมขอเชิญน้องมาร์คด้วยครับ หันกันใหญ่หันกันใหญ่ งงอะดิงงอะดิ
เขามาจริงนะเขากลับบ้านจริงๆ
งงอะดิงงอะดิลอง
ตกใจหมด
อ่ะ
มีอีกไหมคะ
มีอีกไหมเอาแบบการเรียนก็ได้ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับหมาข้างบ้านทะเลาะกับไก่ทะเลาะกับป้า
ยกมือได้เลย เดี๋ยวให้พี่พร้อมเลือก
พี่พร้อมเลือกคนไหนพี่พร้อม
นู่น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 เอาคนนู้นก็ได้ไปเหลียวไกล
ข้างหลัง
นู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลังยกมือยกมือ
ๆใช่ครับที่ถือ iPad อะไม่หนักด้วย
อ่า คนไหนเอ่ย
ข้างหลังอะไร
ข้างหลังข้างหลัง
ที่ถือ iPad เมื่อกี้
ยกมือค้างไว้นะครับ
นอน
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อเชียร์ค่ะ
อ๋อ
เอ้ย
น้องเชียร์
อย่าให้เพื่อนเรียกชื่อแล้วลากยาวนะ เชีย
พี่หอม
อ่ะมีอะไรถามครับ
คือ อยากถามว่า เวลาแบบว่าครอบครัวค่ะไม่เห็นด้วยกับการเรียนคณะที่เราอยากเรียนพี่พอมี วิธีอธิบายยังไงให้เขาฟัง
อาจจะเป็นสิ่งที่ เจ็บช้ำหรือใครบางคนอาจฟังแล้วดูแบบเฮ้ยเหี้ยคำพูดนี้มันเด็กเปรตแน่นอนพูดจากใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พี่บอกเลยว่าถ้าน้องทำได้น้องจะมีความสุขมากๆกับเส้นทางที่น้องเลือก น้องถามว่าทำยังไงถึงให้ครอบครัวเราเชื่อใจหรือว่าเข้าใจใช่ไหมว่า เราเลือกคณะนี้แล้วเราแบบอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ย <coughs> พี่ก็เคยเป็นครับ แต่ว่าสิ่งที่พี่ทำหรือว่า คนที่แบบเขาพ่อแม่เข้าใจทำคือ น้องต้องไปศึกษาก่อนว่าคณะที่น้องจะเรียนอ่ะ จบมาแล้วทำงานอะไรนะ จบมาทำงานอะไรงานมั่นคงไหม โอกาสในการหางานเยอะไหม แล้วก็สามารถเรียนจบสาขาเนี้ย ไปสมัครงานที่แบบไม่ได้ตรงอาชีพตัวเองได้ไหมถ้าน้องมีความข้อมูลของที่พี่พูดไปเมื่อกี้ น้องเอาไปพูดกับพ่อกับแม่เลยอธิบายให้เขาเข้าใจจริงๆพ่อกับแม่เขาไม่ได้แบบพ่อกับแม่เราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นที่แบบ ลูกต้องเรียนคณะนี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเขาแค่พูดในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเหมาะกับแกที่สุดแล้วอยากให้แกสบายอยากให้แกมีความสุขที่มีชีวิตที่ดีแต่ถ้าหมดว่าเราไม่ชอบจริงๆเรานัดวันคุยกับพ่อแม่เลยอย่างเช่นพี่อ่ะพี่จะแบบพี่จะกินข้าวกันทุกเย็นใช่ไหมพี่ก็จะบอกพ่อกับแม่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีเรื่องที่ต้องคุยกัน เรื่องการเรียนพี่ก็พูดไปตรงๆแล้วพี่ก็ไปอธิบายเขาว่าเรียนวิศวะมันดียังไงเรียนของมอนี้ต้องบอกหมดต้องบอกเลยนะว่าเรียนมออะไรมหาลัยอะไร อย่างเช่นเรียนมหาลัยนี้ก็เครดิตดีนะพ่อแม่ เรียนจบมาไปสมัครงานที่นี่ที่นี่ที่นี่ประมาณนี้ได้นะเงินเดือนประมาณเท่านี้แล้วก็หนูมีความสุขที่เรียน ต้องแบบเหมือนกับว่าพิสูจน์ตัวเองให้ดูให้พ่อแม่ดูว่าเฮ้ยเรารักมันจริงๆเราชอบมันจริงๆเรามั่นใจที่จะแบบสู้กับมันจริงๆคือที่พ่อแม่คอยแบบ ให้ข้อมูลหรือว่า แนะนำเราทุกอย่างหรือว่าเราจะรู้สึกว่าเหมือนดูแบบบังคับเราทุกอย่างที่เราจะเลือกแต่ว่าไม่ได้ตรงอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเขาแค่ไม่มั่นใจในตัวแกเฉยๆว่าแกจะทำมันได้หรือเปล่า แกเคยบอกพ่อแม่ไว้หรอว่าแม่หนูจะเรียนวิศวะเพราะหนูมั่นใจว่าหนูอยากเรียนหนูเชื่อไหมหนูไฟแรงหนูอยากเรียนมากเลยแม่ และเคยบอกไหมไม่ได้บอกใช่ไหมหนูไม่เคยบอกใช่ไหมล่ะ
เคย เคยบอกไปรอบหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าอะไร
แล้วก็แบบว่าทะเลาะกันไปรอบหนึ่งแล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
ลองตั้งใจลองหาข้อมูลให้มันแน่นมากกว่าเดิมครับแล้วก็ลองพูดกับพ่อแม่จริงๆแต่ถ้าสมมติว่า พ่อกับแม่ไม่ support หรือว่าพ่อกับแม่ไม่เห็นด้วยจริงๆพี่จะพูดแค่ว่า ถ้าสมมติว่าแกเอาความหวังไปฝากไว้กับคนอื่น ฝากไว้กับพ่อฝากไว้กับแม่ บอกว่าแม่หนูจะเข้าคณะแพทย์เพื่อให้แม่ภูมิใจหนูจะเข้าคณะแพทย์เพื่อให้พ่อภูมิใจ วันนั้น แกอาจจะไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่หรอกแกอาจจะไม่มีความสุขที่เรียนคณะแพทย์ได้เลยด้วยซ้ำแต่แกไปเรียนเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ วันหนึ่งพ่อแม่แกเสียไป สมมติว่าเสีย แกจะพิสูจน์เพื่อใคร แกจะพิสูจน์ตัวตนไปเพื่อใครแกจะทำเรียนคณะแพทย์เพื่อให้ใครยอมรับ ถ้าเขาตายไปเขาเสียไปแล้ว ก็ไม่มี สุดท้ายแล้วแกก็จะเสียเวลาแล้วก็ไม่มีความสุขมาตลอดกับการที่เรียนคณะแพทย์ ถูกหรือเปล่า กับถ้าสมมติว่า แกลองใจแข็งหน่อย เลือกในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆอันดับแรกข้อดีของมันก็คือแกจะไม่มีวันหมดไฟ เคย พี่เป็นเจ้าพี่เคยมีเพื่อน คนสนิท ไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นน้า เขาเป็นเจ้าของบริษัท Select Tuna เขาตื่นมาพร้อมกับความอารมณ์ดีของเขา108ประการทั้งที่งานเขาละเอียดกว่าพี่เยอะมากนะทำงานเหนื่อยกว่าหนักกว่าเพราะเป็นเจ้าของบริษัทแต่ทำไมเขามีความสุขทุกครั้งที่ตื่นมาแล้วทำงานพี่ก็เลยถามเขาว่า ทำไมพี่ถึงตื่นมาแล้วมีความสุขกับการทำงานทั้งที่งานพี่มันหนักกว่าผมเยอะเขาบอกแค่ว่าก็พี่รักมัน แค่นั้นเอง พี่รักในสิ่งที่พี่เลือก ถ้าน้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองรักน้องจะไม่มีวันเหนื่อยกับมันน้องจะมีไฟในการพัฒนา ตัวเองเพื่อให้ไปในจุดที่เป้าหมายตัวเองเลือกไว้ น้องจะมีความสุขและน้องจะไม่ต้องมานั่งพิสูจน์ตัวเองกับใคร ถ้าน้องเอาความสุขหรือความคาดหวังไปไว้กับคนอื่นถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุข เราจะทำอย่างนั้นไปทำไมอ่ะเหนื่อยตัวเองเปล่าๆทำไมเราไม่ เลือกตัวเองทำไมไม่ดูตัวเองดีๆอะว่า เฮ้ยเราก็เกิดมาบนโลกนี้ทำไมเราไม่แบบคาดหวังให้ตัวเองดีกว่าถ้าเรามีความสุขเราก็แค่มีความสุขแค่นั้นเองไม่ต้องไป คาดหวังกับใครพี่ก็บอกกับพ่อแม่ตลอดพ่อแม่ก็เข้าใจในที่สุดพ่อแม่ก็เข้าใจถึงบางครั้งพ่อแม่พี่ไม่เข้าใจพี่ก็จะดื้อทำเลือกที่จะทำมันเหมือนเดิมเพราะพี่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่เลือกอ่ะมันดีต่อเราแล้วมันเหมาะสมกับเราสุดเพราะว่าไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าเรา อีก เราก็พิสูจน์ให้เขาดูครับว่าเราทำได้แค่นั้นเองไม่ยาก ถ้าพูดไม่ฟังก็พิสูจน์ให้เขาดูจบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่ะเอาเป็น อีกคำถามสุดท้าย